มิกาอ่อยใ่ไหมะอ่อยสมสมมมมาอยู่เนตรงนี้ว่าอยู่อันหนึ่งไปอยู่ตรงนี้นี่หรอคะ คุณยายคะ่ะตอนไหนอยู่ตอนนี้ตรงไหนคะตอนนี้นนนะตอนนั้นมีตอนนี้เอาไกกบมาเล่นเด้เหรอแล้วนั้นมีนอ็มอออยู่ในสีเอาไปถึงแล้วคะ่ะนีขอ